กลับมาที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลสโมสรไทยนะครับในวันพรุ่งนี้จะเป็นการลงชิงฟุตบอลแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพบุรีรัมย์นั้นหวังว่าจะป้องกันแชมป์ให้ได้ด้วยการบุกไปเอาชนะทีมล้านช้างยูไนเต็ดของลาวครับ วันพรุ่งนี้จะเป็นการนัดชิงชนะเลิศของโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ 2016 รอบชิงเกมแรกครับบุรีรัมย์แชมป์เก่าจะออกไปเยือนล้านช้างยูไนเต็ดทีมแชมป์ของพรีเมียร์ลีกลาวเวลา 6 โมงเย็นที่สนามเจ้าอนุวงศ์ที่ประเทศลาวนะครับล่าสุดเมื่อช่วงสายของวันนี้ก็มีการแถลงข่าวความพร้อมของเกมปรากฏว่าลันโก้โปโปวิชกุนซือบุรีรัมย์นั้นบอกว่านัดนี้นัดแรกอย่างเป็นทางการของบุรีรัมย์ในการแข่งขันของฤดูกาล 2017 ก็ได้มีการศึกษาทีมคู่แข่งอย่างล้านช้างเป็นอย่างดีครับขอยอมรับว่าคู่แข่งนั้นเป็นทีมที่ดีและแข็งแกร่งรวมทั้งมีความได้เปรียบตรงที่เล่นเกมอย่างเป็นทางการของฤดูกาลนี้มาแล้ว 3 เกมแต่ว่าบุรีรัมย์นั้นก็ตั้งใจมาเยือนเพื่อคว้าชัยชนะและป้องกันแชมป์รวมทั้งรักษาศักดิ์ศรีตัวแทนของประเทศไทยครับส่วนฝั่งของกัปตันทีมไซเบอร์กบสุชาวดุนุ่มครับบอกว่าตอนนี้ทุกคนในทีมพร้อมมากกับเกมนี้ซ้อมกันมาเป็นอย่างดีในการรับมือกับล้านช้างรับประกันว่าวันพรุ่งนี้สนุกเข้มข้นแน่นอนครับนัดแรกครับจะเกิดเป็นเราจะบุกไปเยือนลาวก่อนในวันพรุ่งนี้นะครับและจะกลับมาเล่นที่ประเทศไทยที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตในวันที่ 8 มกราคมนี้เวลา 1 ทุ่มตรงครับ